มีหนุ่มคนหนึ่งเขาพยายามที่จะขโมยรถจักรยานยนต์ตอนแรกเนี่ยเล็งไว้1คันค่ะแต่พยายามเข็นแล้วเข็นอีกคอมันล็อกอยู่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยถอยหลังออกมาดูเอ้าข้างๆมีซาเล้งตัดสินใจขโมยครั้งเดียวเอาไปเลย2คันค่ะ ช่วงจังหวะนี้ค่ะกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาจับภาพไว้ได้คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจะเห็นผู้ชายคนนี้แหละสูงประมาณ170เซนติเมตรใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าคือไม่แน่ใจว่าเขาไปเอาแกลลอนน้ำเกลือมาจากไหนนะแต่ว่าเขาเดินถือมาที่ลานจอดรถตรงนี้แหละแล้วหลังจากนั้นก็พุ่งเป้าไปที่รถจักรยานยนต์คันสีแดงค่ะ
อืม
Honda Scoopy สีแดงป้ายทะเบียนกไก่จจาน7022 101พยายามที่จะเลื่อนขยับถอยออกมาเอ้ามันล็อกคออยู่อ่ะ
อืม
จะทำยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเข็นต่อไปมันก็จะตีวงอยู่แบบนั้นเพราะคอมันก็จะเอียงๆก็เลยตัดสินใจมายืนดูอยู่บริเวณริมตึกค่ะหลังจากนั้นก็เท้าสะเอวเหมือนเขากำลังคิดอ่ะ
ค่ะ
กำลังคิดว่าจะเอาไปยังไงดีมองไปมองมาอ้าวที่จอดอยู่ข้างกันเนี่ยเป็นคล้ายๆกับรถพ่วงข้างรถจักรยานยนต์แล้วข้างๆเนี่ยมันสามารถใส่ของได้
อา
สิ่งที่หนุ่มหัวขโมยคนนี้ตัดสินใจก็คือเอางั้นเลยแล้วกันนะ ยกรถจักรยานยนต์สีแดงใส่พ่วงข้างค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เข็นไปทั้งคู่เลยคือเอาไปถึง2คันในการก่อเหตุแค่ครั้งเดียวเข็นออกนอกโรงพยาบาลไป ดูมีความพยายามนะเรี่ยวแรงก็ยังมีรถ สามารถยกรถจักรยานยนต์ได้ทั้งคันน่ะแต่ว่านี่คือวิธีที่เขาเลือกที่จะใช้ในการทำมาหากินนะคะแต่ถามว่าจะสามารถหนีรอดไปได้ถึงไหนล่ะเอ้าก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมิค่ะในพื้นที่ของหมู่
อืม
20 ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดขึ้นในช่วงเช้าเลย 9:27 นาทีค่ะแล้วหลังจากนั้นพอเจ้าของรถเขาเดินมาเอ้ารถหายไปอ่ะทั้งตัวเจ้าของรถจักรยานยนต์สีแดงทั้งตัวรถจักรยานยนต์พ่วงข้างทั้งสองคนก็เลยจูงมือกันเข้าแจ้งความค่ะที่สภ.สุวรรณภูมิแล้วรถจักรยานยนต์สีแดงเนี่ยเป็นรถของบุคลากรในโรงพยาบาล
อืม
อืม
ด้วยนะ ส่วนรถพ่วงข้างก็เป็นรถที่คุณลุงวัย 63 ปีค่ะต้องใช้ในการทำมาหากินน่ะ
อืม
โอ้โหก่อความทุกข์ให้กับคนอื่นนะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจนะคะก็อยู่ในช่วงกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะแหมคนมันคิดจะเอายังไงมันก็ไม่ย่อท้อ
อืม
จริงมันขยันขยันนะเวลาที่มันจะขโมยเนี่ย
เออ ก็นั่นน่ะสิเอาเวลาที่จะมาใช้ความพยายามขโมยของเนี่ยไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินดีกว่าไหม
รวยไปแล้วป่านเนี้ย
เออไม่มีความผิดด้วยนะครับคุณผู้ชม